เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วนะครับก็ในคลิปวันนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นตามปกคลิปมาแล้วนะครับก็ใส่มาด้วยตอนนี้ก็คือเราจะมาสุ่มสักทองนั่นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันจะกลับมาเหรือพี่ก็อาจจะเป็นได้นะเพราะตอนนี้ผมไปเห็นในเซิร์ฟนอกเนี่ยทยอยกลับเข้ามาสามเซิร์ฟแล้วนะที่ผมไปเห็นคือเข้ามาสามเซิร์ฟแล้วซึ่งผมคิดว่าเซิร์ฟไทยก็อาจจะมีสิทธิ์กลับมาภายในเดือนนี้หรือไม่ก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับไม่คงคงไม่แบบอาจจะเดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนหน้าไปอีกนะ <laughs> อันนี้คือเดาล้วนๆนะแต่เพราะว่ามันหายไปแล้วแบบประมาณห้าเดือนนะครับก็คือตัวสักทองตัวนี้เนี่ยยังไม่กลับมาเนี่ยห้าเดือนแล้วตอนนี้ระยะเวลาที่มันเคยกลับมาครั้งที่แล้วคือผ่านมาห้าเดือนแล้วนะครับก็มีสิทธิ์เนี่ยเพราะว่าอาจจะแบบครึ่งปีครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะสูงสุดประมาณนั้นนะเพราะว่าปกติแล้วมันไม่ใช่ท่าปักธงนะท่าปักธงอาจจะแบบเป็นปีแต่ว่าพวกชุดธรรมดาปกติเนี่ยหรือว่าสักทองที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยก็อาจจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนี่ยเพราะว่าผมไปเห็นหลายเซิร์ฟละที่กำลังจะกลับมานะแต่ถ้าถามว่ามันจะเข้ามารูปแบบกิจกรรมยังไงก็น่าจะเป็นตู้สุ่มแบบอ่าพิมพ์เขียวเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีพิมพ์เขียวอยู่แล้วก็จะได้เปรียบด้วยแบบสุ่มต่ออะไรประมาณนี้นะครับอ่าใครที่แบบดวงหมดในครั้งที่แล้ว <laughs> หรือว่าเงินหมดในครั้งที่แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้สุ่มต่อนะครับมันไม่ reset นะรู้สึกนะเพราะว่ามันจะใช้ของตัวเดิมนะครับพิมพ์เขียวตัวเดิมแล้วก็ลูกแก้วเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับแต่ในคลิปนี้เราจะไปลองสุ่มในเซิร์ฟนอกกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเซิร์ฟนอกในตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช้พิมพ์เขียวนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มดีกว่าเพราะว่ามันน่าสนใจกว่านะเพราะเซิร์ฟไทยปกติแล้วนะเราก็สุ่มกันประจำมันก็คือใช้พิมพ์เขียวแต่เราลองไปสุ่มแบบเปลี่ยนแบบของใหม่บ้างเออลองเปลี่ยนแบบแนวสุ่มใหม่บ้างว่าเออมันจะโอกาสได้ง่ายกว่าหรือว่ายากกว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็มีของอัปเดตมาใหม่เหมือนกันนะครับก็คือจะเป็น skin แม็กลาเลนนะครับนี่ตอนแรกผมคิดว่าจะแบบต้องเสียตังค์เยอะแน่ๆเลยที่ไหนได้ก็เหมือนได้รับฟรีอะเนาะแค่เติมเพชรเข้าไปก็รับไปเลยนะครับเป็น skin แม็กลาเลนตัวนี้ไซเบอร์นีออนนะครับนี่ก็มี stack ด้วยนะครับห้ามพลาดนะเพราะว่าความเร็วสูงสุดด้วยนะตัวนี้แล้วก็เพิ่มการควบคุมด้วยนะแต่ว่าลดความทนทานไปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้กิจกรรมต้องตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นก็คือจะเป็นร้านค้ากล่องสุ่มใหม่นั่นเองนะครับนี่เป็น Golden Box นะครับก็คือจะเป็นชื่อจริงๆว่าอะไรเนี่ยแฟชั่นตรุษจีนนะครับอาตีพยัคฆ์เมฆานะครับซึ่งมาแล้วนะนี่โคตรเท่นะหลายๆคนอยากได้กางเกงนี้นะเพราะว่าเท่มากแล้วก็หลายๆคนบอกว่าออกง่ายมากแบบโทเค็นก็ได้มาเยอะไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรดีเพราะเราได้ชุดถาวรมาแล้วนะเขาบอกว่าออกง่ายนะนี่สามารถมาลองสุ่มลองเล่นกันได้ใครสุ่มแล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเริ่มต้นแค่ยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นนะกิจกรรมก็จำกัดนะตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้เท่านั้นเลยนะครับงั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มสักทองกันเลยดีกว่านะครับตื่นเต้นตื่นเต้นไปกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายไปอีกเซิร์ฟเวอร์นึงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมของเขาเลยดีกว่าเรียกได้ว่ากิจกรรมเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวเลยนะครับก็คือจะเป็นตู้สุ่มเก้าสิบเก้า diamond นะครับซึ่งวันนี้เรางบมา สองพันหนึ่งร้อย เพชรเนี่ยเราจะมาลุ้นดูสักทองนะครับวันนี้อ่าก็เติมเพชรได้รับของฟรีด้วยรู้สึกอ่ะก็ไม่ต้องสนใจเนี่ยแต่ว่าโอ้โห โคตรเท่กลับมาอีกครั้งนะครับผมเชื่อว่าเซิร์ฟไทยน่าจะเข้าเร็วๆนี้เนี่ยเพราะว่ามันหายไปห้าเดือนแล้วนะอ่าน่าจะย่างเข้าเดือนที่หกเนี่ยอาจจะกลับมาแล้วนะเพราะครึ่งปีมาทีนึงอะไรประมาณนี้แล้วครับนี่เขายิงก็เรียกได้ว่ามาครบทุกชุดเลยนะทั้งสักดำสักฟ้าสักทองแล้วก็ของผู้หญิงก็มาครบที่สำคัญคือเรามีสิทธิ์ได้ลุ้นเพชรด้วยเฮ้ยแล้วก็การันตีด้วยนะครับก็คือเราสามารถนำไปแลกได้ด้วยนะถ้าแบบเราเกลือสุดๆอ่ะเกลือยังไงเราก็จะได้โทเค็นอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอาไปแลกได้เลยนะครับนี่เห็นไหมก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าโทเค็นหมดเลยปะเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยแล้วกันนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าเพชรเบิกเลิกไปเลยนะครับปั๊บนี่มาแล้วนะครับกล่องแรกเรามาลุ้นดีกว่านะครับปั๊บมาแล้วกดเพื่อข้ามต้องข้ามไหมเนี่ย อุ้ยมาแล้วปักสักทองไหมเฮ้ยโอ้ โทเค็นเห็ดปะเนี่ย ขออีกขออย่างโอ้ยังไม่มานะโอ้ยถือว่าเราดวงดีนะเราได้มาแล้วหนึ่งโทเค็นเนี่ยปั๊บผมว่าผมได้โทเค็นเนี่ยเหมือนแบบเขากำหนดให้แบบออกโทเค็นทุกรอบนะเห็นไหมนี่เห็นไหม เฮ้ยแม่ผมได้โทเค็นอีกแล้วนะโอ้โหสองรอบติดนะจังหวะนี้สองรอบติดเนี่ยไป ครั้งนี้นะครับรอบที่สามจัดไปเลยฮะ ปึ๊บก็ถือว่าไม่แพงนะเหมือนการันตีโทเค็นเลยอ่ะดูดิแล้วก็คือถ้าเราดวงดีคือเราสามารถได้เพชรด้วยแล้วก็ได้พวกชุดถาวรไปเลยเราไม่ต้องใช้โทเค็นด้วยนะโคตรดีนะแบบนี้แต่ถ้าถามว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาแบบไหนผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นแบบตู้สุ่มอีโวเหมือนเดิมแหละอ่าเอาเอาพิมพ์เขียวไปแลกนะครับปั๊บนี่ มาแล้วโอ้โหไม่ได้เนี่ยครับไป มารัวๆเลยจังหวะนี้อุ้ยได้แล้วเก้าเก้าพีชเอ้ย เหมือนเราได้สุ่มฟรีสองรอบอ่ะคุณผู้ชมครับ ดวงดีจัด เฮ้ย ได้เก้าสิบเก้าพีชเอาว่ะ เฮ้ยไป ไปกดรับด้วยอุ้ยถือว่าดวงดีมากผมว่าผมหมดมาเยอะแล้วรอบนี้หมดมาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้วเออมาแล้ว โทเค็นคือมาทุกรอบการันตีเลยอ่ะแบบเขาการันตีให้อยู่แล้วนะเห็นไหมคือทุกรอบวิ่งไป จังหวะนี้ ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละผมขอแบบสักทองถาวรเลยได้ไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหได้โทเค็นอีกแล้วไม่มีเนี่ยโอ้โหไม่มีเบิ้ลเลยเหรออ่ะโอ้โหกิจกรรมเซิร์ฟนี้คือน่าสนใจทุกกิจกรรมเลยนะผมก็เลยมาจัดนะไป ก็อีกเก้าสิบเก้าเพชรนะอันนี้จริงคือผมอัดไปรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> สลับจอผิดนะก็เลยแบบต้องมาสุ่มใหม่นะไปอุ้ยได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขออีกรอบอีกรอบอีกรอบมีลุ้นมีลุ้นไม่มีแนวครับแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเราได้สุ่มฟรีมาสองรอบนะถือว่าดวงดีจัดเลยผม ไปเซิร์ฟไทยจะมาแบบนี้ไหมไม่แน่นอนเลยครับคุณครับ <laughs> ไปผมขอได้ชุดสักชุดได้ไหมปุ๊บสักฟ้าก็ได้ไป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 ปุ๊บปุ๊บไป โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่มาแน่คุณผู้ชมครับโอ้โหแบบเราต้องแบบเกลือเกลือหน่อยนะตอนนี้เกลือมากแล้วตอนนี้เค็มจัดอะได้แต่โทเค็นเลยอะทำไมอะได้สิบหกแล้วคุณผู้ชมครับขาดอีกแค่เท่าไหร่เอง อ่าปุ๊บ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 เจ็ดแปดโทเค็นก็น่าจะได้ครบแล้วแหละปั๊บ นี่ ไปเราหมดเท่าไหร่เราไปลุ้นกันดีกว่าปุ๊บ นี่ได้มาละ โอ้โหอีกอีกแค่ไม่กี่โทเค็นผมก็จะได้ชุดแล้วครับคุณผู้ชมครับแปดไปเลยนะเออวันนี้ ถือว่าเกลือไม่ไหมนะ ไม่นะ ไม่แน่นะเนี่ย เฮ้ยผมขาดอีกแค่ห้าโทเค็นนะครับอีกสุ่มอีกห้าครั้งก็คือเหลือประมาณหนึ่งร้อยเพชรแน่นอนในจังหวะนี้ไปผมขอชุดอีกสักชุดไหม ถือว่าถูกจัดอะสุ่มครั้งละเก้าสิบเก้าเพชรไป ปั๊บ ปุ๊บ ออกทุกรอบเลยนะเรียกได้ว่าเหมือนการันตีนะตอนนี้ผมขาดอีกแค่สองโทเค็นเนี่ยไปอีกเก้าสิบเก้าเพชรปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เรียบร้อยฮะได้ยี่สิบห้าโทเค็นได้ชุดมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วก็เพชรเหลือสองร้อยเพชรนะอันนี้จริงคือผมจะบอกให้เว้ยก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมสุ่มไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยผมอัดผิดเบอร์เลยมาสุ่มใหม่นะก็คือผมได้ดวงดีกว่านี้อีกก็คือผมได้สามชุดเลยถึงว่าผมบอกว่าเออทำไมชุดไม่ออกเลยคือเมื่อกี้ผมสุ่มได้ชุดด้วยเว้ยได้เป็นชุดผู้หญิงอ่ะตัวสักดำตัวนี้เอ้ยผู้ชายสักดำตัวนี้แล้วก็ผู้หญิงสักทองมาด้วยนะเมื่อกี้ แต่ผมอัดผิดจอนะก็เลยต้องมาสุ่มใหม่นะไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่าเราดวงดีนะตอนเมื่อกี้นะเพชรเหลือห้าสิบแต่ตอนนี้เพชรเหลือสองร้อยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ได้สามชุดอะโคตรเสียดายนะไม่ได้แบบอัดผิดจอผิดพลาดเองไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราแลกยังไงเราก็ได้ชุดเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะแลกไปเลยแล้วกันเนี่ยดูดิแต่ละชุดคือแบบ ถาวรทุกอันเลยนะครับแบบการันตีแน่นอนเลยนะครับนี่จะมีของผู้หญิงสักดำมีทุกชุดเลยแล้วก็สักฟ้าก็สวยนะผมว่านี่เห็นไหม แต่ละชุดคือแบบจุดเด่นจัดเลยแต่ว่าหลายๆคนคือต้องการตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่าเซิร์ฟไทยจะเข้ามาตอนไหนผมคงคิดว่าประมาณเดือนนี้ไม่ก็เดือนหน้านะผมว่าผมเดานะไม่รู้จะผิดหรือเปล่านะแต่ว่าก็มันหายไปหกเดือนแล้วอ่ะเพราะว่าประมาณครึ่งปีป่ะหรือว่าปีหนึ่งคงไม่ถึงปีหนึ่งหรอกมันไม่ใช่แค่ปักธงนะเพราะว่าถ้าปักธงเนี่ยอาจจะมาแบบนั้นได้แต่ว่าสักทองก็เร็วๆนี้แหละกลางๆเดือนก็อาจจะมาได้เพราะฉะนั้นเก็บตังค์ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับไปใครที่อยากได้นะครับไปแล้วขอแลกไปเลยแล้วกันนะครับมีสักทองนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรก็ไม่รู้จัดไปแล้วกันนะครับแลกไปยืมมาโทเค็นปุ๊บ นี่หล่อเท่นะครับโหเปิดไปนี่ เอาว่ะ คือครับถือถือว่าแบบเป็นเซิร์ฟที่แบบดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าผมหมดไป สองพัน เพชรนะผมเติมไป สองพัน เพชรก็หมดไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับหนึ่งพันเก้าร้อย เพชรก็ได้ชุดสักทองมาแล้วผมไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะได้ง่ายกว่านี้หรือยากกว่านี้นะเพราะว่ามันจะเป็นพิมพ์เขียวนะคุณผู้ชมครับซึ่งเราอาจจะเปลืองเป็นลูกแก้วด้วยก็ใช้องค์ประกอบถึงสองอย่างนั่นก็คือพิมพ์เขียวแล้วก็หินแปลงร่างนะแต่ว่าอันนี้คือแบบดวงดีจัดก็คือมีทั้งเพชรมีทั้งชุดคือแบบใครที่ดวงดีก็คือจะได้ชุดเหมือนผมมาในครั้งที่แล้วนะผมก็สุ่มได้สักฟ้าฟรีๆเลยแล้วก็ครั้งนี้ก็ได้เพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าถือว่าดวงไม่ค่อยได้แย่นะครับคุณครับเออร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อกี้เอาล่ะคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับดวงผมดีป่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Grandkid, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah.